สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะนมเสนครับจากหจกคอมบิเนชั่นกรุ๊ปครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอนครชัยศรีนั่นเองวันนี้เรามาทำการพ่นโฟมใต้หลังคานะครับเป็นคอกม้านะครับคอกม้าเพิ่งเปิดใหม่นะครับเนื่องจากลูกค้านะครับเล็งเห็นว่าคอกม้าเนี่ยร้อนมากแล้วก็กลัวม้าเนี่ยมีอาการไม่ปกติหรือว่าไม่สบายนั่นเองครับแต่ว่าภายในร้อนมากจริงครับเราได้เข้าไปสำรวจแล้วมีทั้งหมดสิบสี่คอกม้านะครับพื้นที่ทั้งหมดนะครับโดยประมาณห้าร้อยตารางเมตรนะครับฉีดหนาสองนิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธีการและขั้นตอนในการทำงานของเรามีอะไรบ้างและอุปสรรคของเราเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันเลยครับด้านในเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงคอกม้าแล้วครับที่จะทำการพ่น พี ยู โฟมใต้หลังคาครับก็นี่ก็เป็นส่วนที่ยังไม่ได้พ่นนะครับก็คือภายนอกนะครับที่ยังไม่ได้พ่นก็คือเป็นเมทัลชีทแบบนี้นะครับอุปสรรคของวันนี้นะครับในการทำงานของเราก็คือว่าลูกค้านะครับต้องการให้พ่นวันละแค่สี่ล็อกเท่านั้นนะครับเพราะว่าต้องเคลียร์ม้าออกนะครับเพราะว่าจะต้องมีให้คอกให้ม้าอยู่ด้วยแล้วก็มีโซนที่ม้าอยู่ได้ด้วยเราจึงทำการ protect ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับที่นี่ต้อง protect ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยห้ามโฟมเลอะตะแกรงอย่างนี้ครับห้ามโฟมเลอะคอกม้านะครับแล้วก็ห้ามโฟมเลอะพื้นนะครับก็เลยจึงทำการ protect ร้อยเปอร์เซ็นต์และทำได้วันหนึ่งแค่สี่คอกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่า วันหนึ่งสี่คอกเนี่ยงานจะเป็นยังไงครับแล้วก็ล่าช้าขนาดไหนความยากลำบากการทำงานเป็นอย่างไรบ้างตามเข้าไปดูข้างในอีกทีเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่โซนที่กำลังจะพ่นนะครับที่กำลังพ่นอยู่นั่นเองนะครับก็คือโซนนี้ครับนี่ก็คือการ protect นะครับ protect ทั้งหมดเลยก็คือครอบคลุมหมดเลยไม่ให้มีละอองโฟมออกมาติดตะแกรงมุ้งลวดนะครับเพราะถ้าติดตะแกรงมุ้งลวดเมื่อไหร่ก็จะทำให้ขัดยากนะครับแล้วโฟมเนี่ยจะเกาะติดเหนียวแน่นมากตอนนี้เราก็กำลังพ่นอยู่ด้านในนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันกันว่าวิธีและขั้นตอนการพ่นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วพ่นออกมาจะเป็นยังไงคนของเราพ่นกี่คนพ่นกี่เครื่องครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูเลยครับขั้นตอนการทำงานครับเข้าไปดูเลย และวันนี้นะครับเราก็ได้ทำการพ่นใต้หลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ทั้งหมด สิบสี่ ล็อกนะครับ พื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อย ตารางเมตรนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยใช้เวลาทำการทั้งหมด สี่ วันนะครับ เราก็ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็บรรยากาศเย็นมากครับ เย็นขึ้นมากเลยจากตัวแรกที่เรามานะครับ ก็มีความร้อนนะครับ แค่อยู่ในนี้พักเดียวนะครับ ก็เหงื่อไหลแล้วครับ แต่ตอนนี้อากาศเย็นมาก แล้วก็ทำให้ม้าเนี่ยอยู่ได้นะครับ ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ก็เป็น ความต้องการของลูกค้าพอดีนะครับ ก็ลูกค้าก็เป็นที่พึงพอใจมากที่งานเสร็จตามกำหนดด้วย และฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเรื่องงานพ่น พี ยู โฟมใต้หลังคาแบบนี้นะครับ ฉีดโฟมใต้หลังคาหรือว่าใต้โรงงานบนหลังคาหรือว่าใต้พื้นนะครับ พื้นบ้านนะครับ หรือว่าทุ่นลอยน้ำโป๊ะลอยน้ำแพต่างๆ ถังสองร้อยลิตรนะครับ ก็สามารถติดต่อทีมงานพวกเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line หรือว่า TikTok นะครับ ฝากช่อง YouTube ด้วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อที่จะได้ติดตามผลงานดีๆก่อนใครนั่นเองครับ อย่างคอกม้านี่ครับ ก็เป็นงานชิ้นแรกของพวกเรานะครับ ก็เป็นงานที่แบบว่าแปลกใหม่สำหรับพวกเรา ถ้ากดกระดิ่งไว้ก็จะได้รับชมก่อนใครนั่นเองครับ ส่วนวันนี้ผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และทีมงานบริษัท Combination Group นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ และขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปดีจนจบคลิป วันนี้ต้องขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ